สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน พบพ่อก็ช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
แม่สิงัวลงทางนั่นน่ะ
งัว งัวมา ทางนี้พี่น้องเอ้ยป้านหอดบ้านน้องซิโนหอดบ้านน้องดำพี่น้องเอ้ยหอดบ้านหอดบ้านลุงดำเซยพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้กา จะมายังเฮ้ย
หึ
จะมายัง
รอทง
เหรอถูก มื้อนี้กาพากันมาตักน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตักน้ำสางพี่น้องเอ้ย โอ้ยคันไห้คันนาพี่น้องเอ้ย พากันมาตักน้ำ รอเบิ่งรอส้มนะพี่น้องเนาะ ว่าน้ำสางมันสีงามสำใดเนาะพี่น้อง น้องไม้ก็มานํพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลูก
อ้าว ย่างมาหรือขี่รถมา ฮะ น้ำสางพี่น้องเอ้ย
หัวเขามันน่าเยอะดิหิว
ป้าน้ำสางคืองามแท้อันนี้นะ
อืม
อืม
หยา
เอาอัน ลอยรถก็ยังบ่เบิดอันนี้นะเนาะพี่น้อง
อืม <laughs> อย่ามากัดบ่
ป๊า ดงามอะไรพี่น้องเอ้ย
ว้า
เดินกัน
รถกำลังถอยมาพี่น้อง อืมงามเนาะพี่น้องเนาะ
เอาบ่
นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยยามมันแล้งก็พากันกินน้ำสางในน้ำออกบ่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หา
น้ำพ้นก็กินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีพ้นมันบ่มีผ้าบ่มีพ้นยามฝนตกก็กินน้ำ พ้นพี่น้องยามนี้ก็กินน้ำสางพี่น้องเอ้ย
ไม่
จังแม่นเนี่ย
โอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวดีๆ
พอพอพอ
เออ
จะมากัดเถอะจะมากัดมันได้ผมแค่เสือจะเปียกเบิดถึงปากกัดก็ใช้ถึงเขาซักยาให้ว่าบ่อเลยเลยจ้ะ
มาวะ
อืมเมื่อวานเมื่อวานนี่ถึกซักยาบ่ไปเข็มหนึ่ง
ตัววะ
เป็นว่อเลยเนี่ย
บอกว่าอย่าหายเด้ออย่าหายเด้อบ่แหละก็บ่ได้หายพี่น้องเอ้ย
หายเลย
อยากหายพู้นแหละ
โอ้ยไม่คัดอันนี้ไลฟ์ของหันหนาวมาเปียกเจ้า
หิวน้ำดิ
ว่ายนั่งเขาหนึ่งตาอย่างนิ้วหน้าก็ได้
เอาเลย
อืมแนวตัก แนวตักก็บ่ได้กินแนวตักก็บ่ได้ถือมานำ
เด้เนี่ยกระทังตักหัน
ไม่ไพ่นี่
ไม่หันนะ
โอ้ยแพทมันสิคุ้นเฮ้ย ไม่คันลาวเขาหาบเขา
บ่ได้นะ มันยาวนะ ยาว ยากมันจะไหลจะเจ้าแล้วเปียกเลยแหละ
มันยาวเลยยามันไงยังมันน่ะ
บ่ได้แล้วมันก็ช่วงทางเลยเข่งเลยเข่งรถเขาที่แซงขูดหนาเขาด้วยจ้ะ
พ่อน้องแทนฮัก แซ่บบ่ ได้กินขนมพี่น้องเอ้ย
โปมมาผีลงเลยเนาะโปม
เออ ได้แล้วคะแนนหมายมันลงกระคุ้มที่ดินนะ มันคุ้มดิน
รับไว้ ใส่ที่จะ ดีตาอยู่ที่
ลงนะแม่ไปหิวทำไม เร็ว
น้องไม้คุณน้ำพี่น้องเอ้ย
ลูกหัวรถ เอาลูกกระมั่วนี่นะ ลูกกระมั่วกินน้ำอยู่ป้อน ลงรถ
ทางของเขาเลิกอะไรนะทางเขากินบ่อยพอเอามา
เททิมนะแม่
ถ้ายังสิกิน
กินแล้วก็กินจ้ะ ไว้
ไอ้กินเหมือนด้วยกัน
ลีลา
สังเกต
ลงคุยมันสิลงคุยนะ
ออกกินออกแต่พุยนะเจ้านายมันสิลงพุย ขณะเสือกน้ำลุงเจ้าน่ะ
มันขึ้นไปยังไง
มาแม่มาหิวน้ำนะ แกงแห้งคือเก่าพี่น้องเอ้ยคือสิบ่เป็นหยังง่ายๆดอก
กินมันเบิดกินเบิด
ไผกระถามนะว่าน้องไม้เป็นได้บ่บ่ได้เป็นได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วแหละ เพิ่นไปฉีดยาเข็มหนึ่งพี่น้องเอ้ยคือเห็นในคลิปแม่น้องแทนนั่นแหละเนาะ
โอ้มันกินอีก
อีหยัง
อ๋อมาดิ นี่มาครับ
เอ้ามันบ่ลง
โอ้ ตักเลยมันบ่ได้ดอก
อัน
ก้มตักเอาหั่นละเฮ้ย
กูสิกินในเดือนนี้ กำลังจะได้ป้องหนึ่ง
ตัวหนึ่งวะ
อะไรเนี่ยนะ
ว้า
น้องน้องทั้งก่อนนะ
โอ้ยทำทางมันหิวได้คือจะไม่หวยมันไข่เด้อ
เนี่ย
พอน้องแทนกินน้ำพี่น้องเอ้ย
ปาก
เรียบบุคือ
กินคือ <laughs> คือยังกินพี่น้อง
มัน
หัวซักได้ไหม
อย่าเอาไม้จะหน่อยหัวซักให้
เขาบริเคาะได้นำในหลายแบบนี้ เขาก็จะทำท่าเป็นผู้ผู้เห็นนะครับ
เขากับเมื่อเลย เมื่อเลยนะเขา บ่ได้พ่อคุยเขาก็สิเมื่อนะ
เขาจะหิวเขาสิตักให้หิวนะเดี๋ยวหิววะ
อืม
เออ
น้องไม้เพิ่นอยากหิวพี่น้องเอ้ย
แต่มันขึ้นได้หรอกบ่ได้รัดเอาได้
จาน โอ้
เอาเอา เอามีของมาแรงสาบ
ไม่ขาวไม่ ไม่ก็เละ ไม่ก็เละสาวไม่ก็เละ อายุ เออบางทีเขาพูดได้
แต่ว่าแม่กระทางมาหิวกระทางมาบอกกระทางมา
ให้อ่าวบังคับหน้าตักแล้วเจ้าก็หิวเฮ้ย
ดันไปอีกไปเรื่อยๆหลุด
ดันไปทาง ข้างหน้าปุ๊บ
จะชมทางเธอเด้อ
สองทางแล้วบ่
อันยอมดอก
เอาละทางละห้าสิบบาท ทางละเก้าบาท
นอน ยอมละ
ทางละยี่สิบบาทว่าซะ
เขาก็ได้สิบสองพันเลยเด้อ
ได้สิบสองพันแล้วว่าซะ
นี่เราเลยเทบ่
เขาได้ช่องทางเลย
สองทางละยากเลย
สองพัน
เก็บขู่มาให้อ้ายนะเอาไหมได้เก็บขู่เก็บทางนะมาให้ไว้ให้อ้าย
แบ๊ะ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 
ก็ว่าจะผูก บ่ฮอด บ่ฮอดห้าสิบดอก
ดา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 
คันตักคืออยู่ไหวต้นน่ะก็ห่วย ว่าจะ เฮิงเติบพู้นแหล้ว เป็นชั่วโมง สามคุย
มาตักสางอยู่อันหน้าลุงดำพี่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านอยู่บ้านลุงดำไหม ไก่เตอพี่น้องเอ้ย
ไป เอาตักแบบนี้ โอ้ไปกินนะ
ทางชาวบ้านน่าจะจะทำว่า เขาได้สิ พกทางเลยก็
สี่หกไว้แท้ เมื่อกี้อีนี่หกเลย
อืม
เอ๊ะ
อืมก็รวมทั้งทำหนักนะฮะ
มันร่วมได้ไหม
ก็เป็นสี่สี่บวกหก สี่บวกสองก็เป็นหก หกทั้ง เขาขี่รถไถตามกับเมื่อเจ้าสี่อย่างบ่
บ่แล้ว
โอ้ยนะสิหยา
มันหอนไว้เนาะ
ไปอยากขับรถไถขาว
ตอกอยู่บ่
ข่อยบ่ได้ตอกและข่อยพอทันทันได้
อะไร
เอ๊ะเรา
เต็มแล้วพุยนั่นน่ะ
เนี่ยเต็มไวแท้พูดน้อยๆ
เต็มไปเลยพี่น้องทางอันพุยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ด้วยแต่ตัว
โอ้ยยากหยัง
โอ้ตาข้าวเดียวนะ
พุยที่สอง
ท่านได้เมื่อยอยู่เนาะ
ยังบ่ทันเมื่อยครับ
พุยที่สองกำลัง ลงไปพี่น้อง
เฮ้ยมันมันตื้นโพดหนัก
ได้อีบ่สามสิบถังสามสิบขุนี่ ฮอดอยู่บ่
หอดเลยเด้ รวมทั้งเฮานำรวมทั้งคนนำ ห้ากับสิบสาวเก้าหนึ่ง สามสิบตัวนี้ก็
อย่ามาเว้านะ หน่อยอันให้อันให้ iPad อันถิ่มลงสางไร
เฮาก็เล่น
คือเห็ดกะลุงดำบ่ยามดำหน้าญาแท้เห็ดกะลุงดำถิ่มลงในหนองอันไหหน้าไหนั่นนะ เห็ดออกลอกอยู่ <laughs> เห็นแต่แขว
ไพ่บ่
ลุงดำ
ไพ่บ่ยูน ไพ่บ่
แม่น้องแท่งก็สิได้ล่าเลยเนาะพี่น้องสิไปหิวซอยซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดีอย่าลืมส่องสาวเอิญเด้อพี่น้องเด้อ แล้วได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรา ฝากส่องให้เราแน่ กดติดตามให้เราเนาะพี่น้องเนาะ